สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ84ค่ะ รีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครกำลังตามหารถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งที่แบบเท่ๆเลยคุณลูกค้าแล้วก็ปีใหม่ๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยคุณลูกค้า TOYOTA FORTUNER นะคะ 2.8 TRD SPORTIVO นะคะ คันนี้ขับ 4 ขึ้นเหนือลงใต้หายห่วงแน่นอนคุณลูกค้า แล้วก็จะอยู่ที่ปี 2019 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกัน บอกก่อนคุณลูกค้าคันนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะคะ ตัวเรือนนะคะก็จะเป็นสีขาวมุกสวยงามแบบนี้เลย ด้านหน้าสีเต็มสีสมบูรณ์นะคะ ไม่มีเศษหินกระเทาะเลยคุณลูกค้าสวยงามมากๆ คอไฟนะคะ ใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกเป็น LED โปรเจคเตอร์ทรงกลมแบบนี้เลย ระบบไฟติดทุกดวงแน่นอนคุณลูกค้า แล้วก็กันชนหน้านะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามเลย แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำสวยงามเข้ากับตัวรถสุดๆ คุณลูกค้าก็จะเป็นหลังคาดำด้วยคุณลูกค้าคันนี้มาจากศูนย์เลยนะคะ ชุดแต่ง TRD แล้วก็มาในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Toyota เลยนะคะ สีดำเหมือนกันคุณลูกค้าสวยงามเข้ากับตัวรถนะคะ ยางนะคะก็จะอยู่ที่ปี 2022 เลยคุณลูกค้าใช้ได้อีก 2-3 ปีเลยนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆ ดอกยางยังเต็มๆ แน่น ๆ เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีด้านข้าง ตัวเรือนนะคะ สีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดอยู่ตรงกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าเป็น LED อีกด้วยนะคะ ในส่วนของแหลกหลังคาคุณลูกค้าไม่มีตำหนิเลย ไม่มีบิ่นไม่มีแตกนะคะ หลังคาดำสวยเฉียบเท่แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับติดตั้งกันสาดตรงรุ่นตรงปกมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดฟิล์มดำรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นรถพร้อมใช้งานเลยคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ เปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยคุณลูกค้าไม่มีย้อมแมวอยู่แล้วนะคะ โครงสร้างนะคะดูเลย ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังเลยนะคะ เม็ดอาร์คแบบกลมๆเลยคุณลูกค้าไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะคะยางอันนี้คือแน่นเวอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะ ก็คืออาจจะมีขานบ้างเล็กน้อยเท่านั้น คุณลูกค้าเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้มาเป็นหนังนะคะ สีดำตัดด้วยสีแดง เท่ๆแบบนี้เลยคุณลูกค้า ด้านนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอย ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างอีกด้านกันบ้าง ย้ำอีกทีคุณลูกค้าคันนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะคะ แล้วก็ดูอีกด้านนี้เลย ดูเลยคุณลูกค้าเม็ดอาร์คเม็ดกลมแบบนี้สวยงามนะคะ ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังอีกเช่นเดียวกันนะคะขออนุญาตใส่นะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ คุณลูกค้าก็อาจจะมีรอยขาดมาบ้าง เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่รับประกันเลยคุณลูกค้าคันนี้ไม่มีชนหนัก จมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นี่ชุดแต่ง TRD แบบนี้เลยคุณลูกค้า สีดำตัดสีแดงนะคะ สวยงามแบบนี้เลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอีกเช่นเดียวกัน รอยขาดรอยขีดข่วนไม่มีให้เห็นเลยคุณลูกค้าคันนี้สวยงามมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ มาในส่วนด้านหลังคุณลูกค้าสปอยเลอร์สวยงามแบบนี้พร้อมกับมีเบรกไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนให้ 1 อันนะคะขอบไฟด้านหลังนะคะ ใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกแบบนี้เลยคุณลูกค้าระบบไฟติดทุกดวงแน่นอนนะคะ แล้วก็ชุดแต่งคันนี้นี่บอกเลยว่าเท่มากคุณลูกค้า สีดำตัดสีแดงแล้วก็ตัดสีขาวของตัวเรือนอีก สวยเฉียบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านความปลอดภัยด้านหลังนะคะคันนี้ก็จะมีกล้องหลังให้นะคะคุณลูกค้าไฟทับทิมอะไรมีครบนะคะ ระบบไฟติดนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะคะ ว่าด้านหลังจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ แล้วก็เปิดเป็นไฟฟ้าแบบนี้ด้วยคุณลูกค้าไม่มีรวนเลยนะคะ ระบบไฟฟ้าของเขานะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ดูด้านหลังโอ้โหคุณลูกค้า สวยงามมากมีแผ่นอันนี้กันมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปูพรม 5D สีแบบเข้ากับตัวรถแบบนี้ มาให้เรียบร้อยแล้วอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะคะ ด้านหลังไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นแน่นอนคุณลูกค้า หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับเลยคุณลูกค้าด้านหลังคือสวยงามกริบเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้รถบ้านมือเดียวเลย แล้วก็อุปกรณ์นะคะคันนี้ยางอะไหล่แม่แรงอะไรต่างๆ มีให้ครบถ้วนเลยคุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูอีกด้าน แล้วก็เวลาปิดนะคะ นี่กดแค่ปุ่มเดียว ระบบไฟฟ้าของเขานะคะทำงานได้ดีแบบนี้เลย ไม่มีรวนคุณลูกค้า คันนี้สวยงามเหมาะมากใครกำลังตามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ คุณลูกค้าขึ้นเหนือลงใต้หายห่วง มาดูกันอีกด้านกันคุณลูกค้า นี่ด้านนี้นะคะก็ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังอีกเช่นเดียวกันนะคะตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวเม็ดอาร์คสวยงามนะคะ ในส่วนของแผงข้างด้านนี้สวยงามอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้า ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย ไม่รู้ว่าพูดคำว่าสวยกี่รอบแล้วนะคะ เพราะว่ามันสวยจริงๆ คุณลูกค้าใครกำลังตามหาอยู่แนะนำเลยคันนี้แบบ สวยมากๆนะคะ แล้วก็มาดูด้านนี้อีกด้านนะคะ นี่ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังอีก เช่นเดียวกันย้ำอีกรอบคุณลูกค้ารถบ้านมือเดียวเลยนะคะคันนี้เข้ามาในรถเรียบร้อยคุณลูกค้าบอกเลยว่ากลิ่นใหม่มากๆนะคะคันนี้สวยงามสตาร์ทรถเรียบร้อยเป็นแบบ push start แล้วนะคะ สีภายในนะคะ สีดำตัดแดงแล้วก็สีเบจด้านบนนะคะสะอาดสะอ้านสวยงามมากๆ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยคุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงโทรเข้าโทรออกได้นะคะ แล้วก็คันนี้ออปชันที่1นะคะนี่มี Paddle Shift ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยสภาพคือกริบเลยคุณลูกค้าตรงโตโยต้าก็ไม่มีรอยลอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของการบังคับพวงมาลัยไม่มีติดขัดอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ มาเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกแบบนี้เลยนะคะ ระบบไฟทุกอย่างเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของระบบที่เป็นออโต้เล็กๆน้อยๆนะคะนี่ของเราก็คือยังไม่มีรวนอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้า ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ตกแต่งด้วยลำโพง JBL นะคะ คุณลูกค้ารอบคันเลยสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลคุณลูกค้ามาเป็นคอนโซลหนังนะคะ สีดำสะอาดสะอาดแบบนี้เลย ไม่มีรอยขีดข่วนเลยคุณลูกค้าแม้แต่นิดเดียว สภาพสวยงามมากๆนะคะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ มีแอร์มาให้ 2 ตอนนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีจอบอกเวลาตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ media คันนี้นะคะ เป็นระบบ touch screen แบบนี้เลยนี่กดได้เร็วแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฟังวิทยุได้แล้วก็ CD ได้ DVD ได้แล้วก็ยังมี Navigator ด้วยคุณลูกค้า เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มเสียงนะคะ ด้วยการเพิ่มจากพวงมาลัยของเขากันดีกว่านะคะ test ระบบไปด้วย นี่คุณลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงได้เป็นปกติระบบไม่มีรวนไม่มีช้าเลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ ปรับแอร์ได้ตรงนี้เลยคุณลูกค้านี่หมุนได้ทุกตรงนะคะ ไม่มีรวนปุ่มตรงนี้ไม่มีปุ่มไหนหายไปเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีที่จุดบุหรี่นะคะ ให้1อันนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ปรับขับ2ขับ4อะไรสามารถปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นี่ปิดเปิดออกได้นะคะ ก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2แก้วเลยคุณลูกค้า ในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายสะดวกสบาย ทางเรามีรับประกันเกียร์ให้ด้วยนะคะ ยังไม่พอคุณลูกค้ามีโหมด Eco Car ให้ด้วย แล้วก็มีโหมด Power ให้ด้วยคุณลูกค้าเลือกใช้กันได้ตามใจชอบเลยนะคะคันนี้ แล้วก็เบรกมือตรงนี้ไม่มีปัญหาอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้า ที่พักแขนนะคะ สามารถเปิดออกมาได้ด้านในกว้างขวางพอสมควรนะคะ เก็บของได้เยอะเลยคุณลูกค้า ที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้ไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยคุณลูกค้าสวยงามมากๆ ในส่วนของเบาะคุณลูกค้าเบาะคันนี้เป็นเบาะแดงตัดดำคือสปอร์ตคือสวยมาก แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยคุณลูกค้ารอยขาดรอยขีดข่วนคือไม่มีเลยนะคะ ฟองน้ำไม่มียุบตัวแถมคันนี้นะคะ ยังปรับไฟฟ้าได้ถึงคู่หน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test ระบบกันดีกว่านะคะ นี่กดปุ๊บเลื่อนปั๊บแน่นอนคุณลูกค้าขึ้นลงอะไรต่างๆ ได้เป็นปกติเลยนะคะ มาถึงด้านบนกันบ้างคุณลูกค้าคันนี้นะคะ กล้องหน้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็ที่บังแดดอะไรต่างๆ ยังคุมพลาสติกอยู่เลยคุณลูกค้าคือสวย แล้วก็ใหม่มากๆ แล้วก็นี่ด้านบนยังไม่พอ มีที่เก็บแว่นตาอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ระบบไฟอย่างที่บอกติดทุกดวงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ เข้ามาด้านหลังแล้วคุณลูกค้ากว้างขวางแล้วก็สวยงามมากๆนะคะเบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะสีเดียวกับด้านหน้าเลย เป็นเบาะหนังสวยงามไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตรงนี้สามารถดึงออกมาได้เป็นที่พักแขนนะคะ แล้วก็นี่มีที่ใส่แก้วน้ำนะคะ ได้ถึง 2 แก้วเลยคุณลูกค้า ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านนะคะ บนเพดานอะไรต่างๆไม่มีรอยเปื้อนเลยคุณลูกค้า แล้วก็เบาะสามารถพับได้นะคะ เก็บของเพิ่มเติมได้เลย ยังไม่พอคุณลูกค้าด้านหลังนะคะ นี่มีที่จุดบุหรี่ให้ 1 อันนะคะ ตรงนี้สามารถวางโทรศัพท์อะไรก็ได้เลยคุณลูกค้า แล้วก็ตรงนี้มีปลั๊กให้ด้วยคุณลูกค้านี่แคมปิ้งอะไรต่างๆ เหมาะเลยคุณลูกค้า ยังไม่หมดเลยคุณลูกค้า ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ มีแอร์ให้ถึง 4 ตอนเลยนะคะ นี่ 1 2 แล้วก็ด้านหลังตรงนี้อีก 2 ตัวนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับได้ตามใจชอบตรงนี้เลยคุณลูกค้า แล้วก็อย่างที่บอกไปนี่ระบบไฟติดแน่นอนนะคะ ย้ำอีกทีคุณลูกค้าใครกำลังตามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มแบบครบจบในคันเดียวนะคะ แนะนำคันนี้เลยคุณลูกค้าสภาพสวยมากๆ แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ เครื่องเดิมๆจาก Toyota นะคะคุณลูกค้ากรอบเครื่องสวยงามไม่มีแตกห้องเครื่องแห้งไม่มีรั่วซึมนะคะ ฝากระโปรงของเดิมของแท้แน่นอนแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะคะ คุณลูกค้าคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมแน่นอน 100% เลย แล้วก็รอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ บอกเลยว่าขยับมาน้อยมากๆ คุณลูกค้า แล้วก็เรายังมีตรวจสอบจาก Good Inspection นะคะ 344 จุดไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคะ ทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยคุณลูกค้า ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ ขนาดเครื่อง 2,800 ซีซีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเลขไมล์แล้วก็ราคากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรถ SUV รถครอบครัวที่ครบจบในคันเดียวนะคะคุณลูกค้าต้องเป็นคันนี้เลย Toyota Fortuner นะคะ 2.8 TRD SPORTIVO นะคะ ขับ 4 คันนี้จะอยู่ที่ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ 70,000 กว่าโลนะคะ แล้วก็ราคาสุดพิเศษ เฉพาะลูกค้าที่ดู YouTube เท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,258,000 บาทเท่านั้น คุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่า คุ้มราคามากๆ เพราะว่าออปชั่นเขาจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่ง TRD นะคะ และยังไม่พอคุณลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์นะคะ คุ้มหมดไม่ว่าจะ ซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ แถม84 CARCENTER นะคะ มีรับประกันหลังการขายด้วย มีรับประกันเครื่องและประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็ของแถมมากมายอีกหลายรายการเลยคุณลูกค้า ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ 0 8 4 8 8 8 8 4 4 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 CarCenter นะคะ Facebook นะคะ 84 CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube 84 CarCenter Channel สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ป้องกันแสง UV ค่ะ คุณลูกค้า รับเพิ่มไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.